ครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แกะกล่องรีวิวเจ้าขาตั้ง GoPro ตัวนี้นะครับผมก็เป็น ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสะกดยังไงนะครับ มันก็น่าจะเป็น Ulanzi อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม มันก็จะเป็น ขาตั้งกล้องนะครับผมขาตั้ง GoPro นะครับผม มันก็จะมี power bank ในตัวนะครับผม เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเจ้า GoPro ตัวเนี้ย กล้องมันอะ สามารถบันทึกวิดีโอได้ แค่แป๊บเดียวครับผม มันค่อนข้างแบตมันจะหมดไว มันก็จะต้องใช้อุปกรณ์เสริม ค่อนข้างจะเยอะมาก ถ้าใครซื้อ GoPro มาใช้ขอบอกได้เลยว่าเตรียมตัวทำใจได้เลยครับผม เพราะว่ามันจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมมาเยอะมาก อย่างอันนี้ครับผม มันก็จะเป็นขาตั้ง ของ GoPro เลยนะครับผม ก็จะเป็น GoPro ตัวนี้ มันก็จะเป็นขาตั้งอันเล็กที่ไว้สำหรับเดินถ่ายเดินอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมซื้อมาใช้แล้วราคามัน 1,500 บาท ซื้อมาใช้แล้วมันก็ใช้โอเคนะครับผม แต่มันไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าผมเอาไปเดินบันทึกวิดีโอนะครับผม เพราะว่า เจ้า GoPro ตัวนี้อย่างที่บอกอ่ะ มัน บันทึกวิดีโอได้แค่แป๊บเดียวครับผม และมัน แบตมันหมดไว ผมก็เลยต้องซื้อเจ้าขาตั้งตัวนี้มา ที่เป็น power bank ที่มีชาร์จแบตในตัว ซื้อมายังไม่จบครับผม ปวดหัวมาก ต้องซื้อตัวต่อที่จะมาต่อ ด้านขาตัวนี้นะครับผม เพื่อที่จะมา ใส่เข้ากับหัวตัวนี้ครับผมเนี่ยจะต้องใส่ตัวเนี้ย เพื่อที่จะต่อ GoPro อีก ไม่งั้นก็ใส่ไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใส่กับ GoPro ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีครับผม ก็เลยต้องซื้อ ตัวนี้มาอีก 35 บาทครับผม เพราะว่า ไอ้เจ้า power bank ตัวเนี้ยมันไม่แถมตัวนี้มาให้นะผม แต่ผมดูแล้วครับบางร้านมันมีแถมมาให้นะผม แต่ว่าราคามันก็จะขยับขึ้นมา จากอินเทอร์เน็ต จากที่ร้านที่ผมซื้อขึ้นมานิดนึงนะครับผม มันก็ ราคาก็จะแพงกว่ากันนิดหน่อย แต่ว่าที่ผมซื้อมามันอยู่ 1,090 บาทครับผม เป็น power bank ขาตั้งเป็น power bank เลยนะครับผม มันก็จะต้องต่อในลักษณะประมาณนี้ครับผม มันก็จะใช้ลักษณะประมาณนี้ครับผม เวลาเดินถ่ายเราจะใช้เดินถ่ายอย่างนี้นะครับผม แผ่นซ้ายแผ่นขวาแผ่นลง แล้วมันก็ ไม่จบ ไม่จบจริงๆ ผมจะต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนเพื่อที่จะ เปลี่ยนจาก GoPro ตัวนี้นะครับผม เพื่อที่จะ ต่อสายไว้ชาร์จ power bank ได้ครับผม ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนอีก เป็นฝาครอบแบต ฝาปิดแบตอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะต้องเอาตัวนี้มาใช้อีก ซื้อตัวนี้มาใช้ เพราะว่า อย่างที่บอกครับตัวเนี้ยมัน อันนี้เป็นของเดิมของมันนะครับผม มันจะไม่มีรูให้เสียบ สายชาร์จนะครับผม จะต้องซื้อตัวนี้ มาใส่ ซึ่ง หมดไปกับค่าอุปกรณ์เยอะมากครับผม นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ครับผม แล้วเราก็สามารถใช้สายชาร์จมัน เอามาชาร์จได้เลยครับผม มันก็จะเสียบชาร์จประมาณนี้ครับผม เสียบผิด อันนี้เป็นสายชาร์จเข้าชาร์จตัว power bank นะผม แต่แถบนี้จะเป็น ที่สำหรับชาร์จออกชาร์จ GoPro อะไรประมาณนี้ครับผม นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อย่างนี้นะ ในกล่องมันก็จะมีมาให้แค่นี้นะครับผม เป็นคู่มือที่อย่างที่ผมบอกไม่มีใครอ่านกัน เพราะว่าใครๆก็ใช้ได้อยู่แล้ว ในกล่องก็มีแค่นี้ แล้วก็มีตัว power bank เป็นด้ามจับ แล้วก็เป็นตัวขาตั้ง ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัว power bank ตัวเนี้ย เราสามารถใช้ ต่อตรงกับตัวนี้ได้เลยนะครับผม มันก็ ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ เพราะว่า ถ้าซื้อตัวนี้มา มันจะคุ้มกว่าซื้อตัวนี้นะครับผม เพราะตัวนั้นก็ตก 1,500 บาท ตัวนี้อยู่แค่ 1,090 บาท เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัว power bank เราสามารถต่อสั้นขนาดนี้ได้เลยครับผม ต่อสั้นแบบนี้ เราสามารถต่อสั้นแบบนี้ได้เลยครับผม มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เราก็ ใช้เดินถ่ายอย่างนี้ได้ อะไรหมุน อย่างนี้อย่างนี้ได้